สดีจ้า มาอีกแล้วผู้มาเยี่ยมเฮามาอีกแล้วเฮียศึกษาค่ะ จากช่อง บุญรอดดำทีมปีดเพรีย บ่ถึงบ่ถึงลมตีพัดค่ะลมตีพัด บ่ได้ฮอดเตียนอันเฮียสาเลยเอา รอบแรกไม่ผ่านรอบสอง บ่ฮอดบ่ฮอดนั่นน่ะเพิ่นยืนเสยเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเฮียสานี่จับทิศทางใดแล้วเด้เนี่ยเฮียสานี่ คักอยู่ เล่นจนเฮียสาจับทิศทางใดเนาะ เงืดหลายหมู่เจ้าว่า ปะน่ะ จะยืนปล่อยยืนเว้าอีหยังดู หาจนพ่อเนาะเฮียสานี่ โอ้ เมื่อนั้นถือหัวหน้าตัวว่าอยู่ทางเขาสายสองเพิ่นก็ขี่วนสายสองเพิ่นก็หารถที่เลอบ่เห็น อันแมคโครเขาทางสายตีสองแมนอยู่ค่ะแล้วเอาท่านเลอมาจอดไว้อยู่แมคโครทางโคกละเหย เฮียสาก็ขี่มอไซค์วนหาโอ้ยเพิ่นเห็นกันแล้วเพิ่นก็หัวเราะใส่กัน เพิ่นว่าหัวหน้าจร๊ยโกหกผมเพิ่นว่าผมไม่ได้โกหกผมก็เอาแมคโครมา ลงสายตีสองแต่เอาเทรลเลอร์ไปจอดแมคโครไออยู่โคกระเหยปะนะ โอ้ยเฮียสากับเบิดความสิเว้าค่ะทุกคนค่ะ อ้าว พอหอมปากหอมคอเนาะพอได้หยอกได้เล่นได้แกล้งกันไปเนาะ สำหรับ เจ๊พึ่งก็ได้ยิ้มไปกับเขาเนาะเห็นเขาแกล้งกัน พอรู้อยู่ว่าเขาไม่แกล้งเราดอกเขาแกล้งเราไม่ได้ เสียงรถใครเอ่ยโอ้ เสียงรถเจ้าของที่เข้ามาแล้ว เอา ทำไป หัวหน้าจร๊ยท่านจะว่ายังไงก็ทำไปอ่ะ นี่ วันนี้ ตะลุยโกยดิน ไป เกลี่ยให้มันไปให้ได้สวยๆ เท่าแก่เนตรเราอยู่ไหนเนาะเท่าแก่เนตรเรานี่ ไปนั่งโฮมใส่เนาะ อ้าว ฟานไอฝุ่นไปแล้วจ้ะ ฝุ่นไปหาเฮียสาแล้วจ้า น่านน่านน่านเฮียสา เข้าทางหัวหน้าจร๊ยแล้วนะเฮียสานะ ระวังนะคะระวังนะ เอายนี่หรือเปล่า นี่ลมเป็นใจแล้วหรือเปล่า โอ้ยัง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  อ้าวจับทิศทางลมได้แล้วคอยดู หัวหน้าจร๊ยจะเหวี่ยงฝุ่นใส่หัวเฮียษาของเราหรือเปล่าเนาะ ยังยังยัง ยังให้เฮียษายังเพลินก่อน ให้เฮียษาเพลินไปก่อนเฮียษาอยู่นี่นะคะ ทุกคนค่ะก็ไม่ไกลนะ เฮีย สุดยอด หัวหน้า มีการให้เขาชะล่าใจนะ พอแกล้งเขาสำเร็จเนี่ยโหยถ้านั่งตบมือได้คือจะนั่งตบมืออยู่ในคอนโซลรถนั่นแหละทุกคนค่ะ หน้ารถไอ้เจ้าแคทนั่นแหละค่ะ โอ้ เจ๊พึ่งก็ยอมแกคือกันแหละ โอ้แม่ว้าย เข้าหัวหน้าจร๊ยตกมาแล้วน้ำก็ตกปัญหานี้เอา โอ้ยดีแต่เฮาห่อมาดี แต่น้ำเปลี่ยนเลยบัดหานี่นี่ ใส่ต้มมาฝากค่ะทุกคนค่ะ อ้าวเดี๋ยวเฮาก็เบิ่งหัวหน้าจร๊ยไปก่อนนะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักองศาดู ว่าได้เปิด เอาไปอีกแล้วนู่น ตาย ว่าเป็นอันได้กินข้าวดีดอกผัวสันนี่ เอาโกยไปเรื่อยๆค่ะ หัวหน้าจร๊ย ก็เริ่มปรับสถานที่เริ่มจะสวยแล้วแหละ ฮ้อนขา ฮ้อนขาฮ้อนขา เจ๊พึ่งขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ